มาลีเด็กดีของแม่ ในทุ่งนาเขียวขจีอันกว้างใหญ่ มีแม่ลูกคู่หนึ่ง ชื่อแม่อรุณกับหนูมาลี อาศัยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขทุกวัน ทุกเช้าตรู่แม่อรุณจะสอนหนูมาลีให้รู้จักดูแลตัวเองและช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ มาลีลูกรัก การช่วยเหลือผู้อื่นคือสิ่งที่ดีงามนะจ๊ะ แม่อรุณพูดด้วยรอยยิ้ม หนูมาลีเป็นเด็กดีว่าง่ายสอนง่าย เธอตั้งใจฟังคำสอนของแม่เสมอ และพยายามทำตามทุกอย่างที่แม่บอก วันหนึ่งแม่อรุณพาหนูมาลีไปเยี่ยมคุณยายข้างบ้านที่กำลังป่วย หนูมาลีช่วยแม่ถือของและพูดคุยให้กำลังใจคุณยาย คุณยายยิ้มอย่างมีความสุขและขอบคุณทั้งสองคน หนูมาลีเป็นเด็กดีจริงๆ เลยนะลูก คุณยายพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่น ระหว่างทางกลับบ้านแม่อรุณสอนหนูมาลีถึงความกตัญญู การที่เราได้ช่วยเหลือผู้อื่น และรู้จักตอบแทนบุญคุณคนที่เคยช่วยเหลือเรา คือสิ่งสำคัญนะลูก หนูมาลีพยักหน้าเข้าใจเธอจำได้ว่า เมื่อตอนเด็กๆ คุณลุงข้างบ้านเคยช่วยซ่อมหลังคาบ้านให้ตอนฝนตกหนัก วันรุ่งขึ้น หนูมาลีจึงนำขนมที่แม่ทำไปฝากคุณลุง เพื่อเป็นการขอบคุณคุณลุงยิ้มกว้างด้วยความประทับใจ แม่อรุณเห็นดังนั้น ก็ภูมิใจในตัวลูกสาวมาก มาลีลูกรักหนู เป็นเด็กดีมีน้ำใจ และกตัญญูแม่เชื่อว่าหนูจะมีชีวิตที่ดี และมีความสุขในอนาคตแน่นอน และแล้วหนูมาลีก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดี มีความสุข และประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะเธอจดจำคำสอนของแม่อรุณได้ขึ้นใจเสมอ